สวัสดี happy ครับทุกคน ก็จะมาทำคลิปเหมือนเดิม แล้วก็ตั้งชื่อว่ารีวิวมั่วทั่วจักรวาล อันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องที่ เมื่อวานเนี่ยมันมีอาการปวดขา <laughs> แล้วบางครั้งก็มีอาการปวดหัว ซึ่งก็ทุกคนก็อาจจะเคยเป็น แล้วก็แบบเราจะมีวิธีการกินยาของเราเอง แล้วก็ที่บ้านเราก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของอาการปวดอะ ถ้ามันเริ่มปวดสัก สมมติว่ามันมี 10 แต้ม ถ้ามันเริ่มปวดสัก 1 แต้ม 2 แต้ม 3 แต้มเนี่ย เราก็จะรีบที่จะเริ่มกินยาละ เพราะว่าเวลาที่มันเพิ่มอาการปวดขึ้นมาเป็น แบบ 5 แต้มขึ้นไปเนี่ย เวลากินยามันก็จะหายช้า หรืออาจจะไม่หาย หรืออาจจะต้องกินยาเพิ่ม หรืออาจจะต้องไป เจอหมออะไรพวกนี้ เราก็จะสังเกตตัวเองว่าถ้าเราแบบ มันเริ่มปวดหรือเริ่มมีอาการอะไรพวกนี้ก็จะเริ่มกินยาเลย ก็ของเราก็กินพาราอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปครับ ก็เมื่อวานแต้วไป เรียนทำขนมครับ เป็นขนมแบบ ทำขนมช่อม่วงกับทำขนมสาคู ซึ่ง มันก็อร่อยดี เมื่อวานแต้วทำขนมสาคู แล้วก็สาคูมันก็จะเอาไปนึ่ง กับแบบที่เอาไปต้ม ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเอาไปนึ่งเนี่ย ตัวขนมสาคูมันจะเหนียวแล้วก็ ดูอร่อยกว่าที่เอาไปต้ม ในที่มันต้มๆมันจะรู้สึกว่ามันลื่นๆเนี่ย แล้วมันเหมือนแบบว่ารสชาติของ ขนมที่ไส้ขนมที่มันอยู่ข้างในอ่ะ มันรู้สึก มันรสชาติอ่อนลงอ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำขนมช่อม่วง คือเวลาเรากินขนม ช่อม่วงเนี่ยมันแตกต่างจากขนมสาคู คือตัวแป้งอ่ะ ของขนมช่อม่วงเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันเป็นขนมมากกว่า มันจะรู้สึก กินแล้วมัน เป็นแบบว่า รู้สึกว่ามันเคี้ยวง่ายกว่า แต่ส่วนของ ตัว สาคูอ่ะ มันจะรู้สึกมีความเหนียวหนึบ ซึ่งแล้วรสชาติมันก็จะรู้สึกว่าตัวขนมช่อม่วงอ่ะมันเป็นขนมเลยนะ ส่วนสาคูเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นอาหารที่ มันอยู่กึ่งกลางระหว่างขนมกับอาหารนะ มันเป็นเหมือนของทานเล่นอะไรประมาณพวกนี้อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่า มันก็เป็นประสบการณ์ที่แบบว่ามันแตกต่างนะอะไรเงี้ย แล้วก็เมื่อวานก็มีเหมือน Talk of the Town เรื่องแบบ กัญชาที่มันแบบมันเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนวิธีการอะไรเงี้ย ก็ในส่วนตัวรู้สึกว่า มองในมุมของคนที่ทำร้านแล้วก็ทำแบบ ธุรกิจกัญชาอะไรประมาณพวกเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอ้เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงมันมีการลงทุนไปแล้วหรือว่า อะไรต่างๆนานาเช่นการลงทุนของสถานที่ ตึกหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย แบบเจอนโยบายนี้ไปมันก็ต้องแบบเตรียมรับเหมือนกันว่า เฮ้ยมันจะทำยังไงต่ออะไรเงี้ยแต่ว่า ก็คงจะมีแผนกันอยู่แล้วบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ดูตามสถานการณ์อะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะมีระเบียบกฎหมายที่เข้ามาเนี่ยก็ ต้องระวังกันด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นบันทึกของ ที่มันเกิดขึ้นนะครับก็ให้ชื่อว่ารีวิวมั่วทั่วจักรวาลนะครับก็มีประมาณนี้ครับผมจบแล้ว